โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CJChannel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV เหมือนเดิม ฮีโร่ที่เราจะเล่นในวันนี้จะ แหวกแนวมาหน่อยนะ จะเป็น support นะ น้อง Annette ของเรานั่นเอง ไป โอ้โห ญี่ปุ่นมาเลย ใจเย็น เราก็จะมาดูแล เพลี่ยนกันนะ ดูแลเพลี่ยน โอ้ เสียงไม่น่าเล่นเลยอะ แบบ เอา อยากแห้งก็ไม่บอก เอาว่า เดี๋ยวมีท่ารวบก่อนเดี๋ยวร้อง มา ตามอีฉันมา ตามอีฉันมา เอาเราเล่นแผงหลังของ ฝั่งนู้นไว้ก่อน เล่นแวนก่อน เล่นแวนก่อน อ้าวจัง เอาดิ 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 โอ้ลิงไม่ใจเลยอ่ะ จบแล้วลิง ลิงไม่ใจเลยอ่ะ จบแล้ว จบแล้วลิง ไปนะ ไปไหนก็ไปไป สวย ต่อได้ต่อได้ต่อได้ มีฮิวมีฮิว สวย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 ได้หมดได้หมดได้หมด นี่แห้ง โอ้โหเจอ support เจอ support เบิร์ดเจอ support เบิร์ด ยังไงล่ะ ป้อมนี้ป้อม เจอ support เบิร์ดเข้าไป ร้อง โอ้เป็นไงเห็นไง ลงล่างเลย แวน แวนหิวอ่ะแวนอ่ะ อ๋อ จบ จบแล้วนาตายา <coughs> ภาษาช่วยจบแล้ว เพนกันดีกว่า เฮ้ย
醜いアヒルの子の私がこの舞台に立って夢と希望の代名詞になるなんて。
เอากดรองเท้าทำไมวะเนี่ยกดรองเท้าทำไมกดรองเท้าทำไม ป้อมป้อมมาป้อมเลยเออ มันเอามันเอามันยิงมัน สวย ป้อมดีรออะไรอ่ะ จะไม่โดนนาคอลุงใช่ไหม กลับก่อนนะ เต้นโชว์ จริง support ก็แบบนิ่งๆหน่อยนะ <laughs> นอกจากตัวเองแล้วต้องปกป้องเพื่อนเนี่ย เข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง หน้าที่ของ support หรือว่า roam หลักๆก็คือคอยช่วยเพื่อนนะเป็นกำลังเสริมนะอะไรประมาณนี้ เอานี่เอาต่อต่อ นาคอยเขาอยากเล่นเพราะโมเดลว่าเฉยหรอกโถเล่นกันไม่เป็นหรอก โถ เข้ากลางเข้ากลาง เอาอะไรอะไรอะไร แตกนะบอกเลยบอกเลยแตกนะ แตกนะบอกเลยแตกนะแตกนะ แตกนะแตกนะ ถอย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  ลงล่างดีกว่า กันล่างก่อนอยู่กลางมาเลย นี่แวนแวน
醜いアポルノコの私がこの舞台に立って夢と希望の代名詞になるなんて。
เวลา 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 เวลาเอาเวลา เวลาเอาเวลาเอาเวลาเวลาเอาเวลา เอาเวลาร้องนะร้องนะเอาเปล่า เอาเวลา อะไร งง นี่กูเล่น support หรืออะไรวะเนี่ย โหดจังวะ เอาเลยเอาเลยบวกเลย ดันเลยดันเลยดันนี่เลย เออ พี่จะปกป้องน้องเต็มที่เลยน้องเทล น้องเทวนัท เฮ้ยโอ้โห หาย ลาน้องเทลไปแดกแล้ว เอาซอยดิเอาซอยเอาซอยเอา ช่วยหน่อยดิเออแม่งก็จะมาช่วย บ้าบอ แตกนั่นว่าแล้ว โอ้ จะแบบ ไม่เสียหายเยอะช่างมัน มา แตกแล้วน่ะ เอ้ย ลงล่างลงล่าง เทียวโดนเทียวโดนเทียวโดน โอ้โห เลี้ยงจนแครี่เกิดแล้วเรา เอามันเอามันเอามันก่อน เออ พูดถึงด้านล่างต่อก็ได้เนี่ย ด้านล่างด้านกลางเลยวะทำไม ที่เจอแวนวะ
お客さんがいる雰囲気全然違うな。緊張して何も言えないよ。
กลางเลยกลาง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  โอ้โอ้โอ้ปิงปิง เอา นี่สิ สุสานเลยนี่สุสานเลยนี่ ไม่ช็อตนรก โซนดีจัดอะบอกเลย โซนก็ดีครับ โซนก็ดีครับ บนต่อบนต่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแตก slow down slow down ระดับ10แตก เอามาอีกเอาแตกอีกมาอีกมากันให้หมด มากันให้หมดเอา ดักดักแตก ยีน่ายังไงยีน่า ไหวกันปะเนี่ยเล่นไหวกันปะเนี่ย เดินในป้อมยิง ถึกจัด อ๋อโดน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  คิดว่านาตาย่าจะโดน กลางกลางเข้ากลางเข้า นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ รอดยากบอกเลยรอดยาก รอดยากบอกเลยรอดยากผมไม่ตายหรอก คู่คุณน่ะรอดยากเอ้ยจะตายของแท้แล้ว อุ้ย โหลิงทุกทีเดียวหายอ่ะ ของจริงอ่ะรวบอุ้ยรวบ อุ้ยรวบอุ้ยอุ้ยอุ้ย จบแล้ว เต้นโชว์ได้ไหม ดีอ่ะเต้นโชว์ มาว่ะ น้ำแบบงงๆ เดี๋ยวของหรือว่าวิธีการของอะไรผมจะขึ้นให้นะครับ ขึ้นให้ตอนต้นเกมกับท้ายเกมนะ จะไม่ได้เอาขึ้นตลอดนะ น้ำแบบงงๆอะไรวะ นี่ไว้ก็เป็นช่วงรีแรงนะ เฮ้ย ของจริงของจริง ซับดีมีใช้ไปกว่าครึ่งจ้ะ ยิโดแอนเน็ตแอนเน็ต โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วย สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ กิจกรรม ไปแล้วครับผม